ลมหายใจสองคนประทะกันอย่างร้อนแรง จนต่างฝ่ายต่างเผลอปล่อยเสียงหอบออกมา มินเลื่อนมือจากเอวเธอลงไปยังสะโพก ดึงเธอเข้าหา จนสวดสัตว์ของทั้งสองแนบกันแน่นในความมืด ไม่มีอะไรปิดกั้นแม้กระทั่งความคิด ครูแพรเผลอปล่อยเสียงครางสั้นๆ เสียงนั้นหลุดออกมาจากส่วนลึกที่สุดในใจ เสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แม้แต่สามีของเธอเอง เธอกัดริมฝีปากเพื่อกลั้นเสียง แต่ยิ่งกลั้นยิ่งสั่น ครู อยากกลั้นเลยครับ ผมอยากได้ยิน เธอสั่นทั้งตัว คำพูดนั้นเหมือนสะกิดประตูที่เธอปิดตายมาหลายปี ประตูที่ตอนนี้ไม่มีแรงจะล็อกอีกต่อไป ครูแพรเอามือทั้งสองลูบต้นคอเขา ลากลงมาที่หน้าอก ปลายนิ้วไล่ตามเสื้อเขาช้าๆอย่างตั้งใจ จนมินสะดุ้งและหายใจแรงขึ้น เธอแอ่นตัวเล็กน้อย ให้ร่างแนบกับเขามากขึ้น ความใกล้ชิดนี้พุ่งแรงจนมากเกินกว่าจินตนาการ ใบหน้าทั้งสองเข้าใกล้ ริมฝีปากห่างกันแค่ลมหายใจเดียว ครูแพรเสียงสั่นพร่า คืนนี้ไม่ใช่ครูนะมิน ครูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการเธอมาก มินโอบเอวเธอแน่นขึ้น กดเธอเข้าหาเหมือนต้องการให้ร่างทั้งสองหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และในมุมมืดของสวน ภายใต้เสียงลมและใบไม้ไหว ทั้งสองก้าวข้ามเส้นอย่างหมดใจ ด้วยการสัมผัส ด้วยจังหวะตัว ด้วยความร้อนของร่างสองร่าง ที่บดเข้าหากันไม่หยุด จนไฟในตัวทั้งสองปะทุอย่างที่ไม่มีใครหยุดได้อีก
ลมเย็นจากสวนสาธารณะพัดผ่าน แต่ร่างทั้งสอง กลับร้อนจนเหมือนมีไฟแผดเผาอยู่ข้างใน ครูแพรยืนพิงต้นไม้ใหญ่ แผ่นหลังสัมผัสเปลือกไม้เย็นๆ ตัดกับความร้อนที่แล่นวูบขึ้นไปถึงท้ายทอย แสงไฟสีส้มไกลๆ สะท้อนบนผิวเธอพอให้เห็นรูปทรงที่สั่นไหว มินเยืนตรงหน้า ระยะห่างไม่ถึงคืบ เหมือนแรงดึงดูดบางอย่างทำให้เขาขยับเข้าใกล้เรื่อยๆ จนสัดส่วนของเขาแนบกับเธอโดยไม่มีช่องว่าง เธอหายใจแรงจนอกกระเพื่อม และมินก็รับรู้ถึงทุกจังหวะนั้นผ่านร่างของเขาเอง ครูแพร เสียงพร่า ชิดหู อย่ามองครูแบบนั้นสิ ครูจะไม่เหลือสติแล้ว มิน เสียงต่ำ ผมชอบครูตอนเป็นแบบนี้ครับ ชอบมากกว่าที่ครูคิดอีก เขาจับเอวเธอ ลากปลายนิ้วลูบผ่านเส้นด้านข้างลำตัว ช้า แผ่วเบา แต่แรงพอจะทำให้เธอสะท้าน จนต้องเอามือจิกเสื้อเขาไว้ เธอรู้สึกได้ถึงความร้อนของตัวเขาที่แนบเข้ามา ร้อนจนสั่น ร้อนจนเธอเผลอแอ่นกายเข้าหา เหมือนร่างกายตอบสนองก่อนสมองจะตามทัน มินโน้มตัวลงใกล้ ปลายจมูกแตะลาดไหล่เธอ ลมหายใจเขาเลื่อนจากไหล่ ลงซอกคอ ขึ้นถึงหลังใบหู ราวกับเขากำลังเก็บรายละเอียดทุกส่วนของเธอไว้ในความทรงจำ ครูแพรเผลอหลุดเสียงครางสั้นๆ เสียงที่ทำให้มินเกือบเสียการควบคุมทันที มิน กระซิบชิดผิวคอ ครู เสียงแบบนี้ ผมอยากได้ยินอีก เธอแทบทรุด มือที่จิกเสื้อเขาเลื่อนขึ้นไล่ตามต้นแขนของเขา คล้ายกำลังดึงเขาเข้ามาลึกกว่าเดิม เขาตอบสนองทันที ประคองเอวเธอ ดึงให้ร่างแนบสนิท จนเธอหายใจแทบไม่ออก แต่อารมณ์ในกายกลับยิ่งพุ่ง ครูแพร มิน ถ้าเธอดึงครูเข้ามาอีกแค่ก้าวเดียว ครูจะหยุดไม่ได้แล้วนะ มิน นั้น อย่าหยุดเลยครับ คำตอบสั้นๆนั้น เหมือนปิดประตูทุกความลังเล ในตอนนั้น เธอไม่ใช่ครู ไม่ใช่ภรรยา ไม่ใช่ผู้หญิงที่ต้องระวังสายตาใคร เธอเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต้องการผู้ชายตรงหน้า อย่างรุนแรงสุดหัวใจ มินเลื่อนมือขึ้นมาที่แผ่นหลังเธอ กดร่างเธอเข้าหาตัวเขา ขณะที่เธอเอื้อมมือขึ้นโอบคอเขา ดึงใบหน้าเขาเข้ามาแนบริมฝีปากของเธอ จูบแรกไม่ใช่การแตะเบาๆ แต่เป็นการปล่อยทุกอย่างที่กดไว้ แรง ลึก เต็มไปด้วยความหิวในใจที่สะสมมานานปี เสียงลมหายใจรุนแรงสลับกัน ดังในมุมเงียบของสวน ความร้อนปะทะกันจนเหมือนอากาศรอบตัวสั่น มินกอดเธอแน่นขึ้น จนแผ่นหลังเธอแนบกับต้นไม้ เสียงเสื้อผ้าเสียดสีดังเบาๆ แต่ในความเงียบ มันฟังชัดราวเสียงฟ้าผ่า เธอขยับตัวเล็กน้อย เป็นการตอบสนองโดยสัญชาตญาณทำให้ทั้งร่างมินสะท้านเหมือนถูกจุดด้วยไฟ เขาเอาฝ่ามือประคองใบหน้าเธอ จูบอีกครั้ง ช้ากว่าเดิม ลึกกว่าเดิม เต็มไปด้วยความตั้งใจที่ทำให้ครูแพรเข่าอ่อน ใบหน้าของเธอสั่น ลมหายใจติดขัด มือที่เคยมั่นคงของครู กลับสั่นจนจับไหล่เขาไว้แทบไม่อยู่ ครูแพร มิน ครูอยาก จนไม่ไหวแล้ว มิน ผมก็เหมือนกันครับ ครูอยากให้ผมพาไปต่อไหม เธอไม่ตอบด้วยคำพูด เธอเพียงจับมือเขา สอดนิ้วเข้าไปประสาน แล้วดึงเขาให้เดินตามเข้าไปในความมืดของสวน ลึกกว่าเดิม ลับกว่าเดิม ที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงอื่น มีแต่ไฟในตัวพวกเขาสองคนที่กำลังไหม้แรงขึ้นทุกวินาที ค่ำคืนนี้ เป็นคืนที่ทั้งคู่จะไม่มีวันลืม และเป็นคืนที่ทำให้ผู้ฟัง เห็นภาพทุกอย่าง แม้ไม่ได้บรรยายตรงๆเลยแม้แต่คำเดียว
ลมยามค่ำพัดผ่านต้นไม้ดังสู้เบาๆ ใบไม้ร่วงตามแรงลมกระทบพื้นดินอย่างแผ่วเบา เหมือนไม่อยากรบกวนใคร โดยเฉพาะคนสองคนที่กำลังก้าวเข้ามาในมุมลับใต้ศาลาไม้หลังเล็ก มุมที่ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครคิดจะเดินเข้ามาในเวลานี้ มินเดินช้าๆตามหลังครูแพร ดวงตาเธอหันมามองเขาเพียงวูบเดียว แต่เพียงวูบนั้นก็พอจะทำให้เขารู้ว่า ตอนนี้เธอไม่ได้มองเขาในฐานะลูกศิษย์อีกแล้ว มีแต่แรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่มีชื่อ แรงที่ผลักทั้งสองเข้าหากันจนห้ามไม่อยู่ ครูแพรยืนหายใจช้าๆ เสื้อเชิ้ตที่เปียกฝนเมื่อครู่ยังแนบลำตัว แสงไฟสีส้มข้างศาลาทำให้หยดน้ำเล็กๆบนผิวเธอเป็นประกาย มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะหนาว เธอกำลังต่อสู้กับสิ่งที่อยากทำมากกว่า มิน เสียงครูแพรสั่นนิดๆ ราวกับกำลังกลัวคำตอบของตัวเองมากกว่าคำตอบของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เราไม่ควรปล่อยให้มันไปไกลกว่านั้น มินกลืนน้ำลาย เขายังจำได้ดีถึงตอนที่เธอเอื้อมมาจับแขนเขาในรถ ตอนที่เธอหายใจใกล้มาก จนเขาแทบเสียการควบคุม แต่ครูเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ เขาพูดเสียงต่ำ ไม่ใช่การตำหนิ แต่เหมือนกำลังทวงความจริงที่ไม่อาจโกหก ครูแพรเม้มปาก เธอรู้ว่าเด็กคนนี้พูดถูกทุกอย่าง ทุกสัมผัสในรถ ทุกสายตา ทุกลมหายใจใกล้จนแตะผิว มันคือสิ่งที่เธอยอมให้เกิดขึ้น บางทีอาจเป็นสิ่งที่เธอเฝ้ารอมานานด้วยซ้ำ ครูแค่ เธอพูดไม่ออก เพราะคำว่าอยากมันแรงเกินไปสำหรับคนอย่างเธอ มินเข้าไปใกล้เพียงครึ่งก้าว พอให้เธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้น พอให้เธอรู้ว่าเขาไม่กลัว ไม่ลังเล ไม่ถอย ครูไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับ เขากระซิบ ผมรู้ว่าครูต้องการอะไร ครูแพรเผลอหลับตา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคำพูดนั้นตีลงลึกจนเหมือนเขาอ่านใจเธอได้หมด ลมในสวนหยุดพัด เหมือนทุกสิ่งกำลังรอฟังการเคลื่อนไหวแรกของพวกเขา มินยกมือขึ้น ช้า ช้าที่ทำให้แพรมีเวลามากพอที่จะปฏิเสธ แต่เธอกลับไม่ทำ ปลายนิ้วเขาแตะแผ่นหลังเธอเบาๆ เหมือนแตะไฟที่ร้อน แต่กลับยิ่งอยากแตะอีก แพรไม่หันหนี กลับเป็นเธอที่เอียงตัวให้เข้าใกล้เขามากขึ้นอย่างไม่รู้ตัว มิน เสียงเธอเบาและผร่า เรากำลังทำสิ่งที่ไม่ควร แต่เป็นสิ่งที่เราต้องการทั้งคู่ ใช่ไหมครับ ไม่มีคำตอบ เพราะคำตอบทั้งหมดอยู่ในดวงตาที่เธอยกขึ้นมองเขา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความต้องการที่เธอเก็บกดมานานเกินไป เธอเป็นฝ่ายเอื้อมมือไปแตะแขนเขาก่อน เบา แต่ชัด เหมือนบอกว่าครูยอมแล้ว แพรและมินปล่อยตัวเองในศาลาเงียบๆ ใต้เงาไม้ที่ไม่มีใครเห็น ใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลับ ใต้สัมผัสที่ทั้งผิดและถูกในคราวเดียวกัน นี่คือคืนที่ทั้งสองก้าวข้ามเส้น คืนที่ทุกแรงดึงดูดค้างคามานานระเบิดออกมา และคืนที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม แม้ว่าพรุ่งนี้ พวกเขาจะต้องกลับไปเป็นครูกับลูกศิษย์อีกครั้งก็ตาม แต่ค่ำคืนนี้ มีแต่เขา และเธอ และความต้องการที่ปล่อยให้พูดแทนทุกอย่าง